สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ ก็จะมาวิเคราะห์คดีของคุณเจ๋งดอกจิกนะครับ แล้วก็คดีคุณศรีสุวรรณที่ศาลจำคุกไปนะฮะ นะครับนะ ศาลจำคุกไปเมื่อ 17 กันยาปี 68 นะครับ มันเป็นคดีที่มีความน่าสนใจนะครับ คือคดีเนี้ยคุณศรีสุวรรณเนี่ยแกเป็นนักร้องร้องทุกเรื่อง นะครับนะมีเรื่องอะไรแกก็ร้อง เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยแกก็มีคุณงามความดีนะแกก็ร้องเรียนช่วยเหลือประชาชนอะไรมาเยอะแยะมากมาย คุณงามความดีก็มี แต่คดีนี้มันไม่ใช่ความดีแล้วครับ มันกลายเป็นความผิด เพราะคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะโดนศาลตัดสินทำนองว่านะผู้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไปเรียกเงินไปตบทรัพย์ นะครับนะร้องไปแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าพอไปแฉไปอะไรต่างๆ แล้วไปเรียกเงินเรียกทองมานะครับ และพิสูจน์ไม่ได้ก็เลยแพ้คดี ส่วนคุณเจ๋งดอกจิก นะครับ ก็สนิทกับคุณศรีสุวรรณ นะครับ เป็นเจ้าพนักงานนะครับ แล้วก็โดนศาลพิพากษาว่านะก็ไปร่วมกับคุณศรีสุวรรณเนี่ยแหละกับพรรคพวกรวม5คนเนี่ยนะครับนะก็ไปเรียกรับเงินเรื่องการแฉเรื่องอะไรต่างๆ ก็แพ้คดีกันไป ประเด็นที่น่าสนใจในคดีนี้ก็คือว่า ทั้งสองคนแพ้คดีเพราะอะไร หลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมคุณศรีสุวรรณมั่นใจว่าคดีหลุดแน่นอนนะเป็นการเตะตัดขาเป็นเรื่องการเมืองกลั่นแกล้งเขาอะไรต่างๆนะครับนะก็กราบเรียนครับ ผมขออนุญาตพูดสั้นๆนะครับ คือคุณเจ๋งแกต่อสู้ว่าแกไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน แต่ศาลเชื่อว่าเป็นเจ้าพนักงานนะครับ แล้วแกก็ต่อสู้ว่าแกลาออกแล้ว มันก็เลยขัดกันเอง นะครับนะพยานหลักฐานก็ชัดที่แกโพสต์เฟซบุ๊กบ้างอะไรบ้างก็มัดตัวเองก็ไม่รอด แล้วก็มีคลิปเสียงคลิปภาพ มีการเอาเงินไปแขวนไว้หน้าบ้าน นะที่เขาเรียกว่าเงินติดรั้วบ้านคุณศรีสุวรรณเมียคุณศรีสุวรรณก็เอาถุงดำมาเอาเงินออกไป แล้วพอตำรวจเข้าไปก็ทำลายหลักฐานเอาโยนทิ้ง นะครับ ประจักษ์พยานก็ยืนยันว่ามีการพบกันเรียกเงินเรียกทองคลิปเสียงคลิปอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น คดีนี้นะ บอกตรงๆที่คุณศรีสุวรรณแพ้คดีก็เพราะอะไร มีทั้งบันทึกภาพคลิปเสียง 40 คลิป มีแชทไลน์มีเงินสดมีอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับ พยานหลักฐานแน่นครับ แต่ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขายังสู้อยู่ นะครับ แสดงว่าคุณเจ๋งกับคุณศรีสุวรรณนี่เป็นนักสู้จริงๆ นะครับ ก็ว่ากันไปครับนะครับ นี่ก็เป็นบทเรียนของนักร้องนะครับ ร้องก็ร้องได้ แต่อย่าไปเรียกเงินเรียกทองเขา เพราะว่าอาจจะติดคุกได้ ถึงอย่างไรนะครับสองคนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์โดยสุดยังสามารถอุทธรณ์ฎีกาได้ครับจุกรู